การพัฒนาต้องพัฒนาที่ใจก่อน จะบังเกิดผลการพัฒนาที่ถาวร ถ้าเรามองเรื่องของการพัฒนาทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในชุมชนเราเนี่ย ในสันทราย หรือในสารเคมีในตั๋วเฮาก่อนเนี่ย มันเป๋นป๋ายน้ำนะครับ ตรวจก่อน มันจะฮู้ ผมก็มีนโยบายหื้อมหาลัยแม่โจ้เนี่ย ทั้งผู้บริหาร ทั้งผู้ ผมผ่อง่ายๆ นะ บุคลากรของมหาลัยแม่โจ้ ถ้า 60 ปี๋ 50 ปี๋ขึ้นไปนะครับ 55 บ้าง 56 แต่ว่าครูบาอาจ๋ารย์ตี้อยู่ในมหาลัยแม่โจ้ อายุสั้นครับ มันมีเรื่องเครียด บ้างไหมครับ ก็จะป้ายติดเลยว่า อันนี้คนเฒ่าอายุ พัฒนาลูกๆ หลานๆ ละอ่อนละเอียดนะครับ มันประเด็นนี้สารเคมีเปิ้นประกาศมาแล้วสามตั๋วนะครับ ที่ห้ามใช้ อันที่สำคัญที่สุดคือพาราควอต นะครับ มันปิวไปปิวมา เฮาบ่ฮู้เรื่องครับ แต่นะครับ เวลาเฮากิ๋น เวลาเฮา อันนี้คือสิ่งที่มันอันตรายมาก ตอนนี้ประเทศไทยก็เลยประกาศว่าสารทำให้เป็นโรคมะเร็งเนี่ย หรือมีผลต่อร่างกาย อาหารในการว่าเข้าไปนะครับ ปีนี้ นี่เป็นมหาลัยทั้งมหาลัยที่ดูแลเรื่องเกษตร เท่าเป็นหน่วยงานหนึ่งเท่านั้นในมหาวิทยาลัย แต่แม่โจ้เราบอกว่า เกษตรอินทรีย์นะอู้ง่ายนะ แต่ทำยากนะครับ เพราะมันต้องตรวจตั้งดิน ตั้งน้ำ ตั้งอากาศ ตั้งอย่างต่างๆ ถ้าเฮาโคตรโง่โง่ ใช่ไหม ของในเรื่องของต้องเป็นปลอดภัยนะ ต้องเป็นอินทรีย์นะครับ เราก็จะปรับงานกิจกรรมของสันทรายโมเดลเมื่อใดบอกว่าไปตลอด ต้องทำให้มันได้ จงอย่าคิดสิ่งที่ไม่มีค่า จงอย่ารอสิ่งที่
เสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งเชิงบูรณาการอย่างเป็นระบบบนฐานพื้นที่อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ หรือเรียกสั้นๆ ว่าโครงการสันทรายโมเดล ได้รับงบประมาณจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ให้ดำเนินงานโครงการบริการวิชาการตั้งแต่ปี 2561 โดยความร่วมมือการพัฒนาในทุกระดับ ทั้งระดับกลุ่ม เครือข่าย ชุมชน ตำบล อำเภอ และกลไกดังกล่าวได้ร่วมกันในการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาเชิงระบบบนฐานพื้นที่อย่างมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในอำเภอสันทราย 9 โมเดลต้นแบบการจัดการสิ่งแวดล้อมโดยชุมชน 10 โมเดลการเสริมสร้างวาระการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอสันทราย
ให้มารับรู้รับทราบ แล้วก็ให้ ตระหนักร่วมกันนะครับในการทำงานเรื่อง การพัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภอสันทราย กับแม่โจ้โมเดลนะฮะต้อง ใครที่เคยฟังจนเบื่อแล้วก็ขออภัยเกี่ยวกันได้ยังไงนะฮะแล้วก็เราทำไมถึงมาทำงานร่วมกันนะฮะ ก่อนนะถ้าพ้นเรื่องนี้เราทำ
ขอเสียงปรบมือเจ้า
จากคนในชุมชน จากฝั่งของวิชาการ